ครับวันนี้ ไปวัดสุขาวดีลงอุโบสถที่วัดสุขาวดีนะครับ เมื่อกลางปีนี้นะครับก็มี คุณแม่สำเนียงบัวสูงเนิน ท่านเป็นเจ้าภาพนะครับ ซึ่งจะตั้งกองกฐินฉลอง ในวันที่ 18 พฤศจิกายน ที่ บ้านหนองหินตั้งนะครับ เลยถนน
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเช มิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเช มิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเช มิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักนัตายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักนัตายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักนัตายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
พุทธัสสะ ปูเช มิ อิมานิ มายังพันเต ภัตตานิสะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหาตัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย ภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนาน
สาธุ
ผู้ที่
จากถิ่นฐานบ้านมาน้ำตาตก ไฟในอก เราร้อนไม่หนหาย เรียนกรรมฐานภาวนาสลับตาย ใจเห็นธรรมจึงบวชได้จนป่านนี้ เคยเสียน้ำตากับทางโลกสักกี่ครั้งมองย้อนหลังเพลิงไฟหล่นทนได้อย่างไร เรื่องความทุกข์มันบีบคั้นใจ ทุกที่เท่าไรไม่อาจนับมาคำนวณ เป็นศิษย์พระกรรมฐาน สุดลง บากเหลือประมาณกลืนกล้ำ ไปเพื่อจะหลุดพ้นค้นหาพระธรรม ป่าเขาเงื้อมธรรม คือฉากหลังกำลังใจ เป็นศิษย์พระกรรมฐาน สุดลำบากเหลือประมาณกลืนกล้ำ ไปเพื่อจะหลุดพ้นค้นหาพระธรรม ป่าเขาเงื้อมธรรม คือฉากหลังกำลังใจ อยู่กระท่อมหลังน้อยๆเล็กๆ คือมหาวิทยาลัยสงฆ์ชั้นเอกอันยิ่งใหญ่ เรียนจบการศึกษาปริญญาวัดกันที่ใจ เลวสะอาดหรือผ่องใส ดวงใจเป็นประธาน เลวสะอาดหรือผ่องใส ดวงใจ เป็น ประธาน
วันพรุ่งนี้ก็เข้าเดือนที่3ของการอยู่จำพรรษาของพระสงฆ์ แต่ก่อนนี้ก็วันที่29วันนี้ ออกพรรษา มันมีการสอนผม ก็ตอนนี้ก็เป็นความสำคัญของ ผู้ที่ เป็น ชาวพุทธเรา แล้วก็อีสานเราก็มันก็จะเป็นวันที่เรียกว่า วันศาสตร์ลาว วันศาสตร์ไทยหน้า วันศาสตร์ลาวก่อน เป็นวันศาสตร์ ที่จะ อุทิศบุญกุศลแก่ ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว เพราะญาติของพวกเราที่ล่วงลับไปแล้วนั้น ท่านไม่ได้อะไรหรอกนอกจากพวกเราที่จะทำบุญที่ให้แก่ท่าน เพราะว่าท่านไม่มีอาชีพ ท่านไม่มีการค้าขายท่านไม่มีกสิกรรมท่านไม่มีการทำไร่ทำนา ท่านไม่ได้ไปหาในเรื่องของผลอะไรต่างๆนานา แต่ท่านหาได้จากพวกเราคือพวกเราทั้งหลายนั้นที่เป็นญาติ อุทิศบุญกุศลไปให้แก่ท่าน เพื่อที่จะได้ไปสะสมบุญ หรือ ญาติเมื่อตอนที่มีชีวิตอยู่ไม่เคยทำบุญใดๆเลย แต่พวกเราก็ได้ทำบุญไปให้ด้วยเจตนาที่ดีแล้วเลย บุญเรานี้จะไป อับไปเรียกว่าไปประดับให้แก่ตัวเขา ประดับตัวเขาให้เขาได้มี รัศมี แห่งบุญ เมื่อมีรัศมีมากเปล่งปลั่งมากเขาก็จะได้พ้นจากกองทุกข์นั้น นี่คือหลักของการทำบุญในทางพุทธศาสนาของ ผู้อยู่ที่อบายภูมิต่างๆ เพราะฉะนั้นในวันนี้แหละเป็นวันที่ลูกหลานได้ทำบุญที่ให้แก่ท่านเหล่านั้น ด้วยเจตนาที่เป็นบุญเป็นกุศล บุญเหล่านี้ก็จะประดับแก่ตัวเขา หรือเขาอยู่ใน ภพภูมิที่เหนือกว่าพวกเรา เขาก็จะอนุโมทนาพวกเรา อนุโมทนาลูกอนุโมทนาหลานที่ได้ทำบุญให้แก่เขา ได้อนุโมทนาบุญ เนี่ยจะเป็นบุญอีกข้อหนึ่งที่ ผู้เป็นญาติที่ล่วงลับกับสังขารไปแล้วได้ทำบุญให้แก่เราคือ ส่งต่อให้แก่เรา เพราะท่านอยู่เหนือกว่าพวกเราอยู่เหนือกว่าพวกเรา เพราะท่านได้เสวยในบุญที่ท่านได้สร้างเมื่อครั้งที่ท่านมีชีวิตอยู่ เมื่อท่านมีชีวิตอยู่ท่านได้สร้างส่งตรง ในเรื่องของบุญของทาน ของศีลของภาวนาเหล่านี้เป็น เหนือกว่าพวกเราที่อยู่ ท่านก็จะได้เสวยในผลตรงนี้แล้วท่านก็จะอนุโมทนาบุญกับพวกเราแล้วพวกเราก็จะได้ในส่วนตรงนั้นจากท่านด้วย ฉะนั้นวันนี้เป็นวันศาสตร์เดือน10ที่ลูกหลาน ได้ร่วมกัน มาทำบุญแต่ก็อย่าคิดว่ามีวันเดียวนะมาทำบุญที่แก่ญาติ ลูกหลานญาติพี่น้องที่ล่วงลับกับสังขารไปไม่ใช่ว่าวันนี้วันเดียว ต้องทำทุกครั้งที่พวกเรามีเวลาทำทุกครั้งที่พวกเราพร้อมทำทุกครั้งที่พวกเราคิดว่าสบายใจของเรา อย่าไปคิดว่าต้องมาทำในเดือน10วันศาสตร์เดือน10วันศาสตร์ลาววันศาสตร์ไทยอย่าไปคิดอย่างนั้นว่า ต้องมาทำในวันนี้วันเดียว เพราะฉะนั้นท่านก็จะอดอดอยากอยากอยู่ เวลาก็มีโอกาสมีเวลาก็ยังมองข้ามสิ่งนี้ เพราะท่านเคยสร้างประโยชน์ไว้ถ้าพี่น้องเคยสร้างประโยชน์ไว้ให้แก่พวกเรา อย่าคิดว่าโอ้มาวันเดียวจบแล้วท่านก็จะสะสมไว้ จนชั่วอายุของท่านปีหนึ่งมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่อย่างนั้น ก็ต้องทำสะสมให้แก่ท่านบ้างเพราะว่าญาติผู้ที่ล่วงลับไปสังขารไปรอพวกเราอยู่ตลอดไปตลอด ก็เหมือนกับพระเจ้าพิมพิสารนั่นแหละพระเจ้าพิมพิสารว่าตั้งแต่ภพภูมิไหนไม่รู้ ตั้งแต่ชาติไหนไม่รู้ แต่เมื่อมาขอท่านก็ทำบุญไปให้ท่านเหล่านั้นก็หลุดพ้นจากกองทุกข์นั้น จากกองทุกข์พวกเราก็เช่นเดียวกันอย่ามองแค่วันศาสตร์วันเดียว อย่ามองแค่วันศาสตร์วันเดียวมาทำให้ท่าน นิดๆหน่อยๆท่านก็หนีพ้นหรอก เราจะสะสมให้ท่านเรื่อยๆกรวดน้ำหยาดให้แก่ท่านเรื่อยๆแล้วก็จะได้ท่านก็จะได้ให้พรแก่เราอนุโมทนาบุญกับเราเราก็จะได้บุญจากตรงนั้น เพราะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกท่านไว้ต่อไปก็รับพร ยะถาวาริวะหาปุราปะริปูเรนติสาคะรัง เอวัมเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสี ริสเนจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง
ยังจะโห
อากินาเทนะสังฆามิสุปฏิปิตังทีฆรั ตังหิตายาติธัมโม จัตยามิตาสิโต เวนานะพุทธาจักตาอุราลาปลัญญาภิโข จะโก ทังพุทธิ เตภวตุสัพพมัง กันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตปฏิสังขโย เสวามิ เวทนาปริหังคามิตวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิยาตนาจะเวภวิสติอนามัตตาจะปัสสุวิหารโรจาติ วันทามิพันเต สัพพังอปราทังธรรมคเมพันเต มยาปตังปุญญังสา มินา อนุโมทิตาพัง สา มินาตตังปุญญังไมหังทาตพัง สาธุ สาธุ อนุโมทา มิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันทานิมายังพันเต อาปุถามะพระมุจิตา มายังพระอุปรณียา
ยัตถานิตุมเห
จากถิ่นฐานบ้านมาน้ำตาตก ไฟในอก เราร้อนไม่หนหาย เรียนกรรมฐานภาวนาสละตาย ใจเห็นธรรมจึงบวชได้จนป่านนี้ เคยเสียน้ำตากับทางโลกสักกี่ครั้งมองย้อนหลังกลางไฟหล่นทนได้อย่างไร เรื่องความทุกข์มันบีบคั้นใจ
เปิดหนังสือหน้า3ครับ โย ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะภะคะวะตา ธัมโม สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัมมังสังฆัง อิเมหิสกาเลหิยะถา หังอาโลปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเลทุกขตาปัญญา ตุ อัมหากังติภะระตังหิตา